สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีน้องๆหลายๆท่านเลยนะครับผมอยากจะให้ผมช่วยแนะนำการสร้างธีมการทำธีมสไปเดอร์แมนที่กำลังจะเข้าฉายในวันในอีกสองวันข้างหน้านะครับก็คือ spider man no way home ก็คลิปนี้ผมก็จะมาสอนนะครับสร้างธีม spider man no way home นะครับให้กับโทรศัพท์ทุกๆรุ่นเลยนะครับผมดูคลิปนี้จบสามารถสร้างสามารถทำธีมขึ้นมาเองได้เลยนะครับก็ก่อนที่ไปรับชมกันนะครับผมก็ขอฝากกด Subscribe กดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะครับเรามาเริ่มจากให้ทุกคนไปดาวน์โหลดเจ้าแอปนี้มานะครับ My Icon นะครับผมหาโหลดได้ที่ Play Store นะครับแล้วผมผมจะแปะลิงก์ไว้ทางด้านล่างให้นะครับผมเราก็เข้าไปเลยนะครับปุ๊บ เริ่มจากหน้าแรกนะครับเราจะต้องทำไอคอนของ Spider-Man ก่อนนะครับผมอุ๊ยผมลืมไปนะครับต้องเข้าไปดาวน์โหลดรูปก่อนนะครับผมต้องขอโทษด้วย <laughs> เนี่ยครับเข้าไปที่ Google นะครับแล้วพิมพ์คำว่า spider man no way home นะครับดาวน์โหลดรูปพวกนี้ได้เลยนะครับใครอยากได้รูปอะไรดาวน์โหลดเลยนะครับผมต้องใช้รูปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับวิธีการดาวน์โหลดก็ก็คือเข้ามาแบบนี้นะครับกดเข้ามาอย่างนี้ตึ๊บ นี่แล้วก็จิ้มค้างครับแตะหน้าจอค้างไว้แล้วกดที่ดาวน์โหลดรูปภาพ กดดาวน์โหลด แค่นี้นะครับผมโหลดมาสักสิบรูปก็ได้นะครับประมาณสิบรูปนะตอนนี้ผมดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมก็จะเข้ามาที่เจ้าแอป My Icon นะครับ แล้วให้เราไปที่ไอคอน ดี ไอ วาย นะครับกดเข้าไปปุ๊บอ่ากดเลขบวกครับผมรูปภาพ ใครอยากได้รูปอะไรเลือกเลยหนึ่งอย่างนะครับสมมุติผมจะเอารูปสไปเดอร์แมนสีดำนะครับอ่าแบบนี้ขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้สีตัวกรองเราไม่ต้องไปกดมันนะครับถ้ากดมันสีไอคอนของเราจะเปลี่ยนไปทันทีนะครับผมสีรูป background ไอคอนเราจะเปลี่ยนไปทันทีนะครับให้กดไม่เอานะครับถ้าใครเผลอกดนะครับให้มากดที่นี่นะรูปแบบเราจะเอาไอคอนนี้ให้เป็นรูปแบบอะไร นะครับให้เราเลือกก็จะมีอยู่หลายอย่างเลยนะครับโอ้โหดูดิมีเยอะผมก็จะเอาสไปเดอร์แมนสีดำนี่สมมุติว่าผมจะเอาเป็น YouTube ก็กดอย่างนี้นะครับเขาจะมีให้เราเลือกอยู่สี่อย่างนะครับผมเราจะเลือกเป็นยังไงก็ได้นะครับเราจะเลือกเป็น YouTube โปร่งแสงแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะเอาเป็นทึบก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเอาเป็นรูปแบบแบบนี้ก็ได้หรือจะเอาเป็นการ์ตูนน่ารักเหมือนด้านล่างก็ได้นะครับแบบนี้สามารถเลือกได้หมดนะครับสมมติผมจะเอาไอ้ตัวนี้ก็แล้วกันเนาะต่อมาครับจะเป็นสีของไอคอนของเรานะครับอ่า YouTube เป็นสีแบบนี้ก็ได้ให้มันตัดกับฉากหลังสีดำหน่อยอ่าผมสมมติผมจะเอาสีนี้นะครับบรรทัดต่อมาก็คือการเรืองแสงหรือใส่ ขอบนะครับเพื่อเพิ่มมิติถ้าเราไม่มีกรอบมันก็จะเป็นรูปแบบไม่มีมิติเอาแบบนี้ก็ได้นะครับสวยดีก็ให้มันตัดกับฉากหลังนิดนึงนะส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นขนาดไอคอนอ่าเอาประมาณนี้ก็ได้นะผมจะเอาแค่ประมาณนี้ข้อความนะครับผมแนะนำไม่ต้องใส่ถ้าข้อความมันจะไปทับไอคอนนี่ถ้าสมมุติใส่แน่เห็นไหมมันจะไปทับกับไอคอนนะครับมันจะไม่สวยก็เลยผมแนะนำว่าไม่ต้องใส่กดบันทึกครับผมเขาให้เราดูวิดีโอนะครับเราก็ดูไม่งั้นเราสร้างไอคอนได้ก็มีโฆษณานิดนึงนะครับอ่าเขาจะให้เราป้อนชื่อไอคอนใหม่นะครับผมก็จะใส่คำว่า spider man นะกดเสร็จปุ๊บนะครับก็จะได้ไอคอนมันละหนึ่งอย่างแล้วนะครับผมไอคอนสไปเดอร์แมนมาหนึ่งอย่างแล้วนะครับก็จะเป็น YouTube นั่นเองต่อมาให้เราเลือกต่อไปนะครับโดยการกดบวกกดบวกรูปภาพเหมือนเดิมเราได้ YouTube เสร็จแล้วต่อมาเราจะเอาเป็นทางด้านของ Facebook บ้างก็ให้เราเลือกรูปไหนก็ได้นะครับอ่าได้มาละก็เหมือนเดิมครับทำเหมือนเมื่อกี้เลยถ้าเราต้องการใส่แอปอะไรเข้าไปนะครับเราก็ทำทำเยอะๆเลยก็ได้ครับอ่าเสร็จปุ๊บให้เราไปเลือกสีเหมือนเดิมครับเหมือนเหมือนเราทำเมื่อกี้เลยอ่านะครับได้ Facebook กดบันทึกครับผมปุ๊บเดี๋ยวผมจะทำไว้หลายๆแอปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะตัดออกไปให้มันได้หลายๆแอปก่อนนะครับ
A few moments later.
นะครับผมก็ได้อยู่ประมาณนี้ก็จะมีเท่าที่จำเป็นนะครับหรือใครอยากจะเพิ่มอีกก็สามารถเพิ่มได้นะครับผมผมก็จะเอาแค่แค่นี้ไปก่อนเสร็จแล้วนะครับผมให้ทุกคนมาแตะเป็นอันนะครับสมมุติผมจะเริ่มจาก YouTube ก่อนนะครับเนี่ยแตะเสร็จปุ๊บแล้วให้ไปที่แอปที่เราจะเชื่อมโยงเข้ากับไอคอนที่เราสร้าง YouTube ผมก็จะเลือก YouTube ก็แล้วกันนี่ YouTube นะครับป้อนชื่อแอปซึ่งเราจะป้อนก็ได้หรือไม่ป้อนก็ได้นะครับถ้าจะถ้าป้อนก็จะเป็นชื่ออยู่ใต้อยู่ด้านล่างนะครับ ผมก็จะใส่ YouTube มาแล้วกดคำว่าประยุกต์นะครับผมไม่ใช่ประยุทธ์นะทุยประยุกต์แล้วก็เพิ่มนะเสร็จปุ๊บเสร็จแล้วเนี่ยให้มาที่ Facebook ต่อนะครับผมนี่มาติ๊กที่ Facebook เลยนะครับติ๊กให้มันเป็นเลขถูกงี้นะแล้วก็กดที่ดินสอครับนะแล้วเราก็เลือกแอปภายในตัวเครื่องของเรานะครับผมนี่แล้วก็ใส่ชื่อก็ได้ครับหรือเราจะไม่ใส่ก็ได้นะแล้วแต่ทุกคนเลยอ่าผมจะใส่ก็ได้ Facebook อ่ากด เพิ่มแล้วก็ไล่เรียงไปอย่างนี้นะครับเนี่ยจากนั้นมา TikTok นะผมก็จะขอเร่งเวลาให้มันเร็วหน่อย โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ออกมา นี่เห็นไหม มาแล้วนะครับผม เราก็เอาจัดนี้จัดเรียงข้างล่างนะครับ รูป ข้อความ กล้อง อ่า ผมจะเอา อ่า จัดเรียงด้านล่างแบบนี้นะครับ ต่อมาให้เราไปหาภาพพื้นหลังมา ผมก็จะใส่ wallpaper นะครับผม ก็จะมาเป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ จากนั้นเรามาใส่ widget กันนะ ให้เข้ามาที่แอป My Icon เหมือนเดิมนะครับ แล้วไปที่ widget นะครับ ไปที่กำหนดเองนะ กดเลขบวกครับผม ตรงนี้ ก็จะมีรูป เราก็เลือกรูปว่าเราจะเอาอันไหนไปใส่ widget นะครับผม อย่างเช่นผมจะเอารูปนี้ กดถูกครับผม ให้เรากดบันทึกนะครับ อันนี้ผมจะเอาสี่คูณสี่เขาจะมีอยู่สามขนาดให้เราเลือกก็คือสองคูณสอง สี่คูณสอง แล้วก็สี่คูณสี่นะครับ ผมจะเอาสี่คูณสี่อ่าเป็นห้าคูณสามอ่ะนะนะครับ นี่ไงครับคือ widget จากนั้นนะครับ ถ้าแอปไหนเราไม่สามารถทำเป็นแบบนี้เป็นรูปแบบนี้ได้นะครับผมให้มันเป็นรูปแอปเข้ามาได้นะ ก็ให้เราเข้าไปที่ My Icon เหมือนเดิมนะครับผม แล้วมาที่ Home แล้วไปที่กำหนดเองนะครับผม อย่างเช่น ไลน์ นะครับผม แอป ไลน์ ผมไม่มีนะเห็นไหม ผมไม่มีแอป ไลน์ เราก็สามารถแยกออกมาได้นะครับ โดยการใส่เข้าไปเองนะครับผม อ่า ผมจะเอารูปนี้นะ กดถูกครับผม เลือกแอปที่เชื่อมโยงนะครับ ก็จะเอาเป็นทางด้าน ไลน์ นะอยู่นี่ แล้วเราก็พิมพ์ชื่อด้วยนะครับ แล้วก็ออกไปดูกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ไลน์ จากนั้นเราสามารถเพิ่มแอปเกมเข้าไปได้ด้วยนะครับ กากบาทออก อ่า นี่ผมจะเอาเป็นเกมก็แล้วกันเนาะ กดถูกต้องนะครับผม กดดินสอครับ อ่า แล้วผมจะ add อาร์ โอ วี เข้าไป กดประยุกต์ครับ เพิ่มนะ จะมีเพียงเท่านี้ ส่วนใครอยากจะอยากจะเพิ่มเติมอะไรก็ก็สามารถไปปรับแต่งได้เลยนะครับผม ทำตามที่ผมนำเสนอเลยนะ ก็แล้วแต่ความชอบของของแต่ละคนนะครับผม แล้วก็เจ้าแอปที่เราเพิ่มเนี่ย ก็สามารถเชื่อมต่อกันได้นะครับ สมมุติ YouTube นะ เห็นไหม TikTok นะ Facebook อะไรนะครับ เชื่อมต่อได้หมดนะครับผมเนี่ย อาร์ วี ได้หมดนะครับ ง่ายๆครับวิธีการทำธีม Spider-Man ก็สามารถไปตกแต่งได้นะ ก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมผมก็ขอฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path.